สาม เกม Dark Fantasy ที่ใกล้วางจำหน่าย จะมีเกมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ There is no Light แรกเริ่มเดิมทีนะครับ There is no Light เนี่ยเป็นโปรเจกต์ระดมทุนในเว็บ Kickstarter เว็บไซต์ระดมทุนชื่อดังนะครับ ซึ่งแต่ด้วยความสนใจอย่างมากนะครับจากผู้เล่นเกมเมอร์ต่างๆเนี่ยจึงทำให้ There is no Light ได้รับทุนที่ใช้พัฒนาเกมไปอย่างรวดเร็วเลย โดยในปัจจุบันเนี่ยได้เกินเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ไปประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์เข้าไปแล้วนะครับ โดยเนื้อเรื่องของ There is no Light เนี่ยคือหลังจากโลกที่ได้เผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ มนุษยชาติที่เหลือได้เริ่มที่จะสร้างอารยธรรมและศาสนาขึ้นมาใหม่ ท่ามกลางเศษซากใต้พื้นดิน เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนได้เริ่มที่จะหลงลืมแสงสว่างของพระอาทิตย์ และในตอนนี้จิตใจของผู้คนได้เริ่มมืดบอดเข้าไปแล้ว พวกเขานั้นได้เริ่มติดตามเทพองค์ใหม่ The Great Hand หนึ่งครั้งในทุก สองถึงสาม ปี The Hand หัตถ์ของพระเจ้าจะมายังโลกเบื้องล่าง เพื่อที่จะพาเด็กทารกเกิดใหม่ที่ได้รับเลือกไปยังโลกที่ถูกซ่อนเอาไว้ มันจึงเป็นหน้าที่ของผู้เล่นครับที่ต้องไปนำเด็กทารกคนนั้นเนี่ยกลับมาให้ได้ There is no Light นะครับเป็นเกม Action Adventure ที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยผจญภัยในโลก Dark Fantasy Post Apocalypse ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะสามารถสร้างสรรค์นะครับสไตล์การต่อสู้ที่เหมาะสำหรับผู้เล่นได้เองนะครับด้วยอาวุธและสกิลที่หลากหลาย ในเรื่องของ There is no Light จะเป็นแบบ Non-linear narrative นะครับก็คือเรื่องของ There is no Light เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามการกระทำของผู้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกให้ฉลาด There is no Light นะครับจะมีแผนวันวางจัดจำหน่ายในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ โดยจะลงให้กับ พี ซี แล้วก็คอนโซลแล้วก็ Switch นะครับ
But at the end of this road, there is no light.
ถัดมานะครับจะเป็นเกมที่ชื่อว่า Thymesia เกม Thymesia เป็นเกมจากผู้พัฒนาหน้าใหม่อย่าง Overborder Studio นะครับซึ่งเป็นสตูดิโอพัฒนาเกมสัญชาติจีนนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย Thymesia ยังมีข้อมูลไม่มากนักนะครับว่าตัวเกมจะเป็นแนวไหน แต่ที่แน่ๆครับเกม Thymesia น่ะจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่มีระบบ combat รวดเร็วนะครับ โดยผู้เล่นเนี่ยจะต้องใช้อาวุธและสกิลที่ตนมีในการประยุกต์ใช้ในระหว่างการเข้าบุกหรือตั้งรับให้เหมาะกับทุกสถานการณ์ตรงหน้านะครับ โดยผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็นโควัสนะบุคคลปริศนาที่มีพลังของโรคระบาด โดยโควัสเนี่ยจะสามารถใช้พลังไอโรคระบาดนี้เนี่ยเป็นอาวุธได้นะครับ โดยตัวเกมครับจะมี setting อยู่ในอาณาจักรแห่งหนึ่งนะครับที่มีความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ แต่ทว่าไออาณาจักรแห่งนี้เนี่ยต้องล่มสลายเมื่อพวกเขาเนี่ยรับรู้ถึงราคาที่ต้องจ่ายในการใช้พลังของการเล่นแร่แปรธาตุ เพียงไม่กี่วันครับหลังจากการล่มสลายนะครับตามท้องถนนเนี่ยได้เต็มไปด้วยความโกลาหลและก็สัตว์ประหลาดมากมาย และกุญแจที่จะสามารถเข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่างได้นะครับมันอยู่ในมือของโควัสนะครับ แต่ทว่าด้วยเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยมันทำให้โควัสเนี่ยสูญเสียความทรงจำทั้งหมดไปนะครับ แต่ทุกครั้งนะครับที่โควัสสามารถหาความจริงของสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นะครับ ไอความลับของอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็จะผุดขึ้นมาแทนนะครับ โรคระบาดที่เกิดขึ้นจากการเล่นแร่แปรธาตุนะครับทำให้โควัสเนี่ยมีพลังของนกเรเวน ผู้เล่นจะสามารถใช้พลังนี้เนี่ยในการปาขนนกไปที่ศัตรูแล้วทำการเข้าไปโจมตีอย่างรวดเร็ว หรือจะใช้พลังของเรเวนนี้เนี่ยในการตั้งรับการโจมตีก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ผู้เล่นเลย และตามสไตล์การเล่าเรื่องแบบ non-linear narrative นะครับ ทุกตัวเลือกของโควัสนะครับ แล้วก็ทุก key item ที่ผู้เล่นเก็บเนี่ยจะส่งผลต่อฉากจบทั้งสิ้นนะครับ Thymesia นะครับจะมีวันวางจัดจำหน่ายในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ โดยแพลตฟอร์มที่จะวางจำหน่ายนะครับในตอนนี้มีข้อมูลเพียงแค่ พี ซี เพียงเท่านั้นนะครับ และสุดท้ายนะครับเป็นเกมที่ผมค่อนข้างที่จะอวยที่สุดเลยนะครับ ก็คือเกมที่ชื่อว่า The Last Phase The Last Phase นะครับ ก็เป็นเกมที่เริ่มจากการระดมทุน Kickstarter เช่นกันนะครับ แต่ The Last Phase เนี่ยเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในการเรียกร้องความสนใจจากเหล่าบรรดาเกมเมอร์อย่างมากเลยนะครับ The Last Phase นะครับได้ระดมทุนที่ต้องใช้ในการพัฒนาเกมเนี่ย โดยในตอนแรกเนี่ยตั้งเป้าไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน ยูโร แต่ด้วย art style นะครับและ gameplay ที่เรียกได้ว่าเป็นการสานฝันของ fanboy Castlevania อย่างผมนะครับ และแฟนเกม Metroidvania นะครับ จึงทำให้เงินระดมทุนที่ได้มาเนี่ย จากตั้งเป้าเอาไว้ สี่หมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยได้เกินไปเป็น สองแสน ยูโรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในเรื่องของ The Last Phase เนี่ยในตอนนี้ทางผู้พัฒนายังไม่มีการบอกนะครับว่าจะเป็นไปในแนวไหน The Last Phase นะครับจะเป็นเกมแนว Action Side Scroll Metroidvania นะครับที่มีระบบการต่อสู้แบบ Castlevania นะครับและตามสไตล์ของ Castlevania ครับผมหวังว่า The Last Phase เนี่ยจะมีอาวุธมากมายให้ได้เลือกใช้กันนะครับ และหนึ่งในนั้นควรจะมีแบบ Crissaegrim นะครับ เหล่าบรรดาเกมเมอร์มากมายนะครับ ได้ขนานนาม The Last Phase ว่าเป็น Bloodborne ใน แบบ สอง มิติ หนึ่งในสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่า The Last Phase เนี่ยมี mechanic การ buff อาวุธนะครับ ให้เป็นธาตุต่างๆ โดยเดี๋ยวผมจะมาพูดนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง อย่าง buff ไฟ Sacred Flame นะครับ จะเพิ่ม damage ให้อาวุธนะครับ และใช้ได้ดีกับศัตรูประเภทอสุรกายและพวกน้ำแข็ง buff สายฟ้านะครับ Thunder Light Powder เสริมอาวุธด้วยสายฟ้านะครับ เพิ่มโอกาสในการติด stun ให้กับศัตรู เหมาะกับพวกคนและศัตรูที่สวมเกราะ buff น้ำแข็งนะครับ Diamond Dust ทำให้อาวุธเนี่ยเป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งสามารถชะลอศัตรูและแช่แข็งศัตรูเอาไว้ได้ แถมยังสามารถจัดการศัตรูที่ถูกแช่แข็งได้ทันทีด้วยการ execute นะครับ และต่อมานะครับ buff ความมืด Dark Flame เสริมพลังให้อาวุธด้วยความมืดนะครับ buff นี้นะครับจะไม่สนค่าป้องกันของศัตรูนะครับ และยังสามารถขโมย mana ของศัตรูได้อีกด้วย และสุดท้ายนะครับคำสาปโลหิต Curse Blood อาบอาวุธด้วยโลหิตของศัตรูทำให้ทุกการโจมตีของอาวุธนี้เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยไอ้ Curse Blood เนี่ยจะเหมาะกับศัตรูประเภทมนุษย์เท่านั้น และไอ้การ buff ด้วยเลือดนี้นะครับจะทำได้ด้วยการสังหารศัตรูบางประเภทนะครับ มันไม่ใช่ไอเทมที่จะสามารถเก็บไว้ได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย The Last Phase ก็ยังจะมีพวกเวท spell ต่างๆ อีกมากมายนะครับ โดยโลกของ The Last Phase นะครับจะมี setting อยู่ในโลกสไตล์กอธิกราวศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกมืดมนนะครับแล้วก็น่าขนลุก โดย The Last Phase เนี่ยจะมีทั้งวิหารพระราชวังแล้วก็ปราสาทเนี่ยให้ผู้เล่นได้สำรวจมากมายเลย และด้วยที่ว่า The Last Phase เนี่ยมีแกนหลักเป็น Metroidvania นะครับ จึงทำให้ตัวเกมเนี่ยสามารถสำรวจที่ไหนก่อนก็ได้ และภายในโลกของ The Last Phase เนี่ยจะมี puzzle ต่างๆ อีกมากมายเลยให้ผู้เล่นได้แก้กัน ซึ่งทางผู้พัฒนา The Last Phase เนี่ยยังไม่ได้มีการบอกวันวางจำหน่ายที่ชัดเจนของตัวเกมนะครับ แต่ผมหวังว่าจะให้อยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ โดยตัวเกมเนี่ยจะลงให้กับ พี ซี Console แล้วก็ Nintendo Switch อันนี้ก็เป็นข้อมูลของ สาม เกมที่ผมคิดว่าน่าจะเปิดภายในปีนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น ต้นปีหน้า แต่ว่าถ้าเปิดต้นปีหน้าเนี่ยผมก็คงไปซบไหล่ Elden Ring ไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็หวังว่าไอ้รถไฟขบวนนี้เนี่ยมันจะไม่ล่มนะครับ หวังว่ามันจะไปถึงฝั่งฝันเอาไว้ได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็กดไลค์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ